ถ่ายทอดสด Miss Universe Thailand ช่อง PPTV HD 36 ดูสด MUT 2023 รอบตัดสิน ถ่ายทอดสด Miss Universe Thailand ช่อง PPTV HD 36 ดูสด MUT 2023 รอบตัดสิน ใกล้ถึงเวลาตัดสินคัดเลือกตัวแทนสาวไทยสู่เวทีจักรวาลแล้ว ซึ่งในค่ำคืนวันนี้ วันที่ 20 สิงหาคม 2566 จะเป็นการประกวดรอบสุดท้ายแล้วว่า ใครจะเป็น Miss Universe Thailand Miss Universe Thailand 2023 หรือ MUT 2023 ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยนิวส์ได้เผย 5 ตัวเต็งที่จะคว้ามงไปก่อนหน้านี้ บอกเลยว่า กรรมการทำงานหนักมากแน่ๆ เพราะนอกจากจะสวยทุกคนแล้ว โปรไฟล์ของแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน อ่านข่าวส่อง 5 ตัวเต็งคว้ามงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 แต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา ก่อนถึงโค้งสุดท้ายรู้ผลว่า 53 สาวงามใครจะคว้ามงกุฎมูลค่ากว่า 50 ล้านบาทไปครอง พร้อมภารกิจตัวแทนประเทศไทยเฉิดฉายบนเวทีระดับโลก Miss Universe 2023 Miss Universe 2023 ปลายปีนี้สำหรับ 53 ผู้เข้าประกวดเพิ่งได้ขึ้นเวทีฟาดฟันและประชันโฉมในรอบคัดเลือกหรือ รอบ Preliminary Competition ต่อหน้าคณะกรรมการและคนไทยทั้งประเทศ ไปเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา และวันนี้ทั้ง 53 สาวงามจะขึ้นประชันโฉมกันอีกครั้งในรอบตัดสิน Final Competition วันอาทิตย์ที่วันที่ 20 สิงหาคม 2566 ณ MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์งามวงวาน สามารถรับชมถ่ายทอดสดทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 และทางออนไลน์ตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไป มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดประกวด MUT 2023 น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ช่อง PPTV HD 36 ช่อง PPTV HD 36 ช่อง PPTV HD 36